การกินอาหารเนี่ยเรากินเพื่อที่จะป้องกันความเสื่อมที่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนมันเสื่อมลงทุกวันอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้อาหารดี เราลดการกินน้ำตาลลง เรากิน good fat แล้วเราก็กินโปรตีนเพียงพออย่าลืมนะ muscle mass เราต้องรักษาไว้นะคะ แล้วก็ต้องสะสมไว้ตั้งแต่ตอนที่เราแบบยังแบบออกแรงได้เนี่ยนะมันก็จะทำให้เวลาที่อีก 10-20 ปีข้างหน้าเนี่ยร่างกายเราจะยังเป็นเหมือนเดิม 7 อาหารที่ห้ามพลาดนะคะ ถ้าเราไม่อยากป่วยเมื่ออายุมากขึ้นนะจ๊ะ ข้อที่1นะคะ อาหารที่มีไฟเบอร์สูงคำว่าไฟเบอร์ในที่นี้อย่านึกว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไปซื้อไฟเบอร์มากิน ไม่ใช่แบบนั้น วันนี้เรากำลังพูดถึง natural food นะอาหารตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งอาหารตามธรรมชาติเนี่ยได้แก่อะไรบ้างอย่างเช่นอาหารที่มีไฟเบอร์เยอะพวกเรานึกถึงอะไร นึกถึงพวกผักผลไม้ใช่ไหมแล้วก็พวกถั่วต่างๆ พวกนี้จะมีไฟเบอร์อยู่สูงนะคะ ไฟเบอร์เนี่ยมันช่วยในเรื่องอะไร คือเวลาที่เราอายุมากขึ้นไม่ว่าจะแบบตอนนี้เราจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ต่อให้จะ 30 40 หรือ 50 ก็ตามเนี่ยนะ เราควรที่จะกินไฟเบอร์ให้เพียงพอในแต่ละวัน เพราะว่าไฟเบอร์มันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องท้องผูก แล้วก็ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ให้มันไม่สวิงแน่นอน ก็แปลว่ามันก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของโรคเบาหวานของเราได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็คือการกินไฟเบอร์ที่เพียงพอก็จะมีประโยชน์สำหรับใครก็ตามที่ควบคุมน้ำหนักอยู่ตอนนี้ ไฟเบอร์ในแต่ละคนควรจะกินเท่าไหร่ ถ้าเป็นในผู้ชายนะคะ ควรที่จะกินไฟเบอร์ประมาณวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 30 กรัม ยิ่งอายุมากขึ้น ปริมาณไฟเบอร์ต้องห้ามต่ำกว่านี้นะจ๊ะ อายุมากขึ้นอย่างเช่นอะไร4 50 50 up อย่างเงี้ยนะคะ ไฟเบอร์ต้องห้ามต่ำกว่านี้แล้วนะในผู้หญิงนะคะไม่ควรต่ำกว่าวันละ 20 กรัม ให้ยึดตัวเลขนี้ไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าผักผลไม้ถั่วในแต่ละวันเนี่ยเรากินเพียงพอไหมที่นี้อย่างหลายๆคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ตอนนี้ว่าหมอบอกให้กิน low carb good fat แล้วแบบคาร์โบไฮเดรตหนูกินได้แค่กำมือเดียวอ่ะอย่าลืมว่าผักใบเขียวเรากินได้ไม่อั้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกกินนะคะเราก็ต้องเอาความรู้ที่ได้ไปประยุกต์กับความรู้ของเดิมของเดิมก็อย่าทิ้งนะคะ ของเดิมก็คือผลไม้ก็กินได้มื้อนึงไม่เกิน1กำปั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเลือกผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นไฟเบอร์ที่มันละลายน้ำนะคะไฟเบอร์ที่ละลายน้ำเช่นอะไรบ้าง อะไรที่มันเป็นเมือกๆอะพวกเราไอ้แบบนั้นมันก็จะถือว่าเป็นไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ดี มันจะช่วยในเรื่องของการระบายได้ดี แล้วก็ช่วยในเรื่องของการซับน้ำตาลในเลือดได้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกทานไฟเบอร์ที่ละลายน้ำอย่างเช่นในกลุ่มของพวกเบอร์รี่ต่างๆ ข้อที่2นะคะก็คือถั่วเปลือกแข็ง ถั่วเปลือกแข็งเนี่ยถั่วเปลือกแข็งอย่างเช่นอะไรบ้าง 1อัลมอนด์วอลนัทมะม่วงหิมพานต์มันไม่ใช่ถั่วเปลือกแข็งหรอกนะ แต่ว่ามันก็เป็นตัวดึงที่แบบกินได้ แต่ก็คือง่ายๆถั่วทุกชนิดมันก็จำกัดปริมาณเนาะหมอก็จะสอนแบบมื้อนึงไม่เกิน1อุ้งมือ พวกถั่วเปลือกแข็งเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า big anti aging power พวกเรา ชะลอวัยแต่คำว่าชะลอวัยมันหมายถึงว่าหัวใจแข็งแรงหลอดเลือดสูบฉีดดีนะคะหัวเข่าไม่กรอบแกรบแล้วก็กำลังวังชาดีอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเรื่องของการชะลอวัยอายุ 60 แต่แข็งแรงประมาณ 30 ป้องกันเรื่องของโรคหัวใจเรื่องสโตรกก็คือแบบ หลอดเลือดตีบใช่ไหมตีบหรือตันอย่างเงี้ยนะคะควบคุมในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดป้องกันเรื่องของเบาหวานเรื่องของโรคเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะอันนี้คืออิทธิฤทธิ์ของการกินถั่วนะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของป้องกันในเรื่องของมะเร็งป้องกันในเรื่องของการทำงานของสมองที่มันเสื่อมลงทุกๆวันตามวัยอะเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ถั่วเปลือกแข็งถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศนะคะข้อ3นะคะก็คือน้ำเวลาที่เราอายุมากขึ้นสิ่งที่คนอายุมากขึ้นกังวลและเจอปัญหามากที่สุดเลยนะเรื่องหนึ่งเลยนะก็คือการบาดเจ็บของข้อต่อใช่ไหมคะการที่เรากินน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันโดยเฉพาะใครที่อายุ50ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะคะการดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันถือว่าเป็นเรื่องที่โคตรสำคัญและจำเป็นนะคะเพราะว่าการกินน้ำที่มากพอมันก็จะทำให้น้ำเลี้ยงไขข้อเราไม่แห้งมันก็จะทำให้อาการบาดเจ็บของพวกข้อต่อพวกนี้มันน้อยลงนะคะน้ำเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิร่างกายนะคะถ้าเกิดว่าร่างกายเราขาดน้ำมันก็จะทำให้การควบคุมอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยมันเสียสมดุลได้แล้วก็น้ำเนี่ยจะมีผลต่อสมองเพราะว่าในสมองของเราเนี่ยมีองค์ประกอบส่วนใหญ่ก็คือน้ำสมองเรามันก็จะนิ่มๆหยุ่นๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรากินน้ำน้อยมันจะมีผลต่อความคิดต่ออารมณ์ของเราต่อการโฟกัสในเรื่องของการตัดสินใจเพราะฉะนั้นถ้าเราอายุยิ่งมากขึ้นนะคะเราควรจะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันอันนี้พูดถึงให้เพียงพอนะไม่ได้แบบดื่มโอเวอร์เกินนะคะให้เพียงพอก็คืออย่างน้อย8แก้ว10แก้ว12แก้วคือวันหนึ่ง2ลิตรประมาณนั้นนะคะข้อที่4ก็คือให้เราทานปลาแต่ว่าปลาในที่นี้หมอเน้นว่าเป็นปลาทะเลน้ำลึกนะทำไมต้องเป็นปลาทะเลปลาทะเลน้ำลึกเนี่ยนะคะเรากินเพื่อที่เราต้องการ DHA นะจ๊ะซึ่งมันก็คือหนึ่งในตัวโอเมก้า 3 ของเราเพื่อที่จะมา บำรุงสมองของเราพอเราอายุมากขึ้นสิ่งหนึ่งที่เรากลัวก็คือความจำเสื่อมหรือเป็นอัลไซเมอร์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เรากินอาหารทะเลโดยเฉพาะปลาทะเลน้ำลึกนะคะมันก็จะช่วยทำให้เราห่างไกลจากภาวะความจำเสื่อมห่างไกลจากอัลไซเมอร์แล้วเราจะต้องกินปลาทะเลน้ำลึกบ่อยแค่ไหนสัปดาห์หนึ่งประมาณ 2-3 ครั้งนะคะต่อสัปดาห์ก็ถือว่าเพียงพอข้อ5ก็คือ lean protein lean protein ก็คือโปรตีนที่คือเอาง่ายเราเน้นในเรื่องของอาหารโปรตีนให้ร่างกายได้รับอย่างเพียงพอเพราะว่าบางคนพออายุมากขึ้นเนี่ยนะคะ กินไขมันจากสัตว์ไม่ค่อยไหวบางทีมันรู้สึกเลี่ยนนะก็ กินโปรตีนที่แบบมาจากเนื้อสัตว์ที่ไม่ค่อยมีไขมันอะไรเงี้ยแต่ไขมันดีเราก็ยังกินอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่กินนะเพียงแต่ว่าในการที่เราเอามาประกอบอาหารเนี่ยค่ะการที่เรากินโฟกัสไปว่าอ๋อนี่คือโปรตีนมันจะทำให้เราอะจัดปริมาณการกินโปรตีนได้เพียงพอกับที่ร่างกายเราต้องการจริงๆนะคะแล้วมันสำคัญยังไงทำไมเราถึงจะต้องกิน lean protein เช่นอะไรบ้างเช่นเนื้อนมไข่นี่แหละนะจ๊ะซึ่งพวกนี้มันก็คือต้องมาจาก real food นะทำไมถึงเน้น lean protein เพราะว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะทุกคนจะเป็นก็คือ muscle mass อะค่ะมันจะลดลงถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายและไม่สร้างตุนไว้กล้ามเนื้อของเรามันเหมือนกระดูกเราอะคือกระดูกของคนเราเนี่ยพออายุมากขึ้นมันก็จะพรุนใช่ไหมมันก็จะหายไปนะคะกระดูกก็จะบางลงถูกปะไม่ใช่แค่กระดูกกล้ามเนื้อก็เช่นเดียวกันเวลาพอเราอายุมากขึ้นแล้วเราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อมัดไหนกล้ามเนื้อนั้นก็จะลีบฝ่อลงนะคะมวลกล้ามเนื้อหายอะค่ะหนึ่งเขาก็จะไม่มีแรงเนาะจะสังเกตว่าคนที่แบบ muscle mass หายคือหรือว่าในคนที่สูงอายุเนี่ยแรงก็จะหายไปแล้วเราก็จะบอกว่าเอ้ยแก่แล้วก็ไม่ค่อยมีแรงจริงๆไม่จำเป็นนะถ้าเรารักษา muscle mass ไว้นะคะตั้งแต่ตอนที่แบบเรายังมีแรงอยู่โดยการเล่น weight training แล้วก็กิน lean protein ให้เพียงพอถ้าโปรตีนในร่างกายลดภูมิต้านทานในร่างกายมันก็ต้องลดไปด้วยโดยปริยายอาจจะเพราะว่ามันก็คือโปรตีนอย่างหนึ่งของร่างกายเหมือนกันโอเคไหมข้อ6นะคะผักใบเขียวแต่ไม่ใช่ผักใบเขียวธรรมดาต้องแบบสีเข้มๆทำไมต้องเป็นผักใบเขียวสีเข้มๆเช่นผักขมหรือว่าแคลพวกนี้มันจะเป็นสารที่แบบ antioxidant นะซึ่ง ข้อดีอย่างหนึ่งในคนที่แบบเวลาอายุมากขึ้นกังวลที่จะเจอนะอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือในพวกผักใบเขียวสีเข้มๆเนี่ยมันจะมีสาร antioxidant ที่ลดการเกิดต้อกระจกแล้วก็ป้องกันในเรื่องของกระจกตาเสื่อมนะคะก็คือจอประสาทตาเสื่อมจุดรับภาพชัดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคือถ้ามันเสื่อมแล้วมันจะทำให้เรามองเห็นภาพเบลอๆมัวๆนะคะเพราะฉะนั้นในลูกตาเราอะจุดรับภาพชัดนี่ถือว่าก็คือเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้เรามองเห็นถูกไหมเพราะฉะนั้นในผักใบเขียวสีเข้มๆอย่างเช่นผักขมหรือแคลหรือว่าผักต่างๆนะคะทุกได้หมดเลยนะที่มีสีเขียวเข้มๆเนี่ยนะคะมันจะทำให้จุดรับภาพชัดพวกนี้ยังดีอยู่ยังใช้การได้อยู่อย่างเต็มประสิทธิภาพโอเคไหมแล้วก็ช่วยลดการเกิดต้อกระจกในลูกตาเราได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีประโยชน์มากนะคะเวลาที่แบบเรา อายุมากขึ้นนะคะแล้วก็พวกนี้ก็จะมีประโยชน์อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของความคิดความจำมีผลต่อในเรื่องของสมองของเราสุดท้ายข้อ7อะโวคาโดนะจ๊ะอะโวคาโดเนี่ยนะคะมันมีคุณประโยชน์หลายอย่างเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะคุณสมบัติของอะโวคาโดที่ห้ามพลาดมันจะ แก้ปัญหาในเรื่องของความจำเราได้ เพราะอะโวคาโดมีไขมันดีสูง มันก็จะช่วยบำรุงสมอง ความจำดีการแก้ไขปัญหาก็ชนะเลิศเยี่ยมมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันก็จะช่วยลดในเรื่องของอาการข้อเสื่อมได้ด้วยนะคะ นี่คือประโยชน์ของอะโวคาโดนะ แล้วก็ทำให้เราอ่ะควบคุมน้ำหนักได้แบบ healthy weight ใครที่ลดน้ำหนักอยู่ควบคุมน้ำหนักอยู่ จะสังเกตว่าอะโวคาโดเนี่ยแทบจะแบบปรากฏขึ้นเกือบในทุกๆวัน ถูกไหมเราจะกินอะโวคาโดกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องผิวจ้า ลองสังเกตนะ ในคนที่อายุมากขึ้น หรือโดนแดดโดยที่แบบไม่ได้ป้องกัน บางคนอาจจะทาครีมกันแดดที่หน้าแต่ลืมทาครีมกันแดดที่มือที่แขน แล้วใส่เสื้อแขนสั้น นานวันไปพออายุมากขึ้นเราจะสังเกตว่า กระมันก็จะขึ้นนะ ซึ่งกระพวกนี้รักษายากมากเลยนะคะอะโวคาโดมันก็จะมีไขมันดีใช่ป่ะ มันก็จะทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้น มันก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่อง skin damage จากพวก UV ได้ แต่ว่าเราก็อย่าลืมทากันแดดด้วยนะ แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวปิดไว้ด้วยนะคะ กินเป็นผลหรือว่าเป็นน้ำมันก็ได้หมดนะคะ แต่ว่าในเนี้ยหมอก็จะพูดถึงในเรื่องของการกิน real food กินกับน้ำผึ้งได้ไหม มันก็ได้แหละนะคะ แต่น้ำผึ้งก็อย่าไปกินเยอะ เพราะน้ำผึ้งมันก็คือน้ำตาลเอาง่ายๆเนาะ เกิดว่าเราสามารถกินสดๆอร่อยนะ จริง ถ้าเรากินกับน้ำตาลมันก็จะทำให้เราติดหวานได้ แต่สำหรับใครที่แบบยังไม่เคยกินอะโวคาโดแล้วอยากจะลองกินให้ร่างกายรู้สึกแบบเอานะ day one ของเรานะ อาจจะมีน้ำผึ้งอะไรนิดหน่อยก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ทำไมเราถึงจะต้องห้ามพลาดอาหาร 7 อย่างนี้ การกินอาหารเนี่ยเรากินเพื่อที่จะป้องกันความเสื่อมที่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนมันเสื่อมลงทุกวันอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้อาหารดี เราลดการกินน้ำตาลลง เรากิน good fat แล้วเราก็กินโปรตีนเพียงพอ อย่าลืมนะ muscle mass เราต้องรักษาไว้นะคะ แล้วก็ต้องสะสมไว้ตั้งแต่ตอนที่เราแบบยังแบบออกแรงได้เนี่ยนะ มันก็จะทำให้เวลาที่อีก 10-20 ปีข้างหน้าเนี่ยร่างกายเราจะยังเป็นเหมือนเดิม ส่วนในไลฟ์เราก็จะเจอกัน2ทุ่มเหมือนเดิมจันทร์อังคารศุกร์นะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดีนะจ๊ะ Love you บ๊ายบาย